ก็สวยจริงๆเลยเนี่ย โอ้ เมื่อก่อนเคยไปถ่ายดอกไม้ที่วัดไหนว่าโอ้สวยงามมาก ถ่ายตอนคืน นี่นะฮะดอกไม้ก็สวยสวยนะเนี่ย ของจริงครับผมดอกไม้ของจริงนะครับผม ไม่ได้ของปลอมนะครับ บางทีไปบางวัดเนี่ยโอ้โหเขาใช้ดอกไม้พลาสติกไปเต็มวัดเลย นี่นะ ฮะ ดนตรีก็เล่นอยู่ เดี๋ยวเรามาดูมวยไหม โอ้แต่มันก็ ทะเลงามข้าวหลามอร่อย อ้อยหวานจากสารดีประเพณีวิ่งควายนี่ ก็ต้องชลบุรีแล้วครับผม ชลบุรีครับผม อะไรนะระวังลักล้วงกระเป๋า จากเวลาเนาะ โอ้ย ผมก็ เตรียมตัวแล้ว พยายามหนีจากคนเยอะๆมาดูนั่น เพราะว่าเยอะมากเลยพวกล้วงเนี่ย เขาเกิดมาเพื่อล้วงอย่างเดียวเลยเราอ่ะ นะฮะนี่ดอกไม้นะฮะสวยๆนั่นเลยนะ แวะให้ดูนะฮะ เนี่ยความสวยงามนะฮะ กล้วยไม้ก็ลงทุนก็เรียกว่ากล้วยไม้นะฮะ มากันอย่างดีเลย ที่จริงผมเข้าอยู่เวทีผิดนะวงซานิดเล่นอยู่ตรงนี้ครับผม นะโอ้โห ถาม พิธีกรเลยรู้ว่าโอ้ใช่เราอยู่เวทีผิด หลงพูดตั้งนาน แต่ยอมรับว่า รถที่มาในงานนี้ สวยงามเกินคำบรรยายครับ โอ้โห แต่ว่าคนที่มาเนี่ย ต้องเห็นใจเขาครับ เหนื่อยมากเลยโอ้โหท่ามกลางแสงแดดที่มันร้อนมากร้อนระอุ มาถึงก็นอนตีแผ่แต่เขาเต้นมาตลอดทางเลยนะโดยเฉพาะคนขอนแก่นเขาเต้นหมอลำมา ทั้งตลอดเวลาเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูวงดีกว่านะ มาดูวงตีดีกว่าเนาะ ดูมวยก็คงจะ ดูมวยไม่รู้จะชอบดูมวยหรือเปล่านะแต่ที่แน่ตอนนี้หิวน้ำแล้วเดี๋ยว โอ้โห อะไรก็ไม่เท่าน้ำตอนนี้ วันนี้มาบุกสักวันเนี่ยสนามหลวงเนี่ย มีตะเบียร์แล้วไม่ไหวไม่เอาเดี๋ยว เมา ขับรถกลับบ้าน โอ้ เห็นราคาดูราคากัน30 บาทพอไหว น้ำอะไรเนาะ น้ำอะไรครับผมเนี่ยน้ำอะไรครับ โอเลี้ยงมีไหมโอเลี้ยงไหมโอเลี้ยงมีไหม คนแก่ชอบกินโอเลี้ยงอ่ะทำไงอ่ะ เอาว้าวเอาชาเดมก็ได้ครับแต่อันนี้30 บาทใช่ไหมฮะ น้ำอะไร30 บาทเนี่ย
ใช่เอาน้ำอะไรดีครับ
เอา เอา ให้เอา เอา อ้าว อ้าว ก็คุยก็คุยอ่ะก็คุยแล้วกัน เอามีอะไรดีครับแค่คุยตอนนี้ ไปเจอไปแอล ขอบคุณครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอถอนตังก่อน แม่เด็กเขาใส่เขาให้เรียบร้อยเลยเด็กๆขอบใจแม่นะจ๊ะหนูจ๋า เดี๋ยวนะ ว้าว น่ารักน่ารักวันนี้สงกรานต์นะร้อนแดดจะร้อนแต่นี่ใจเย็นเนาะวันนี้อากาศเย็นด้วย ขอบคุณนะครับขอบคุณครับเฮงเฮงเฮงนะครับผม
แล้วอีกแก้วหนึ่งไม่เป็น
ขอบคุณครับ
ใช่
ครับ ครับผมตอนนี้คอยแห้งแล้ว ซื้อแก้กลวยไปแล้ว30 บาทครับผมเดี๋ยวผมมาลุยต่อนะครับผม ลุยจนแบตหมดเลย โอ้ นี่ไง เสียงอะไรเนาะ เดี๋ยวมาดูทางนี้ก่อนนะทางนี้ มีอะไรดู อ๋อมีน้ำใช่ไหมผมมาเคยถ่ายน้ำทีแล้ว ตอนนี้ก็จะคือเขาเรียกนะ ผ้าขาวม้า ที่ต่างไปจังหวัดขอนแก่นเนาะ ถนนข้าว ผ้าขาวม้าใช่ไหม
น้องก็ต้องตามไป
มีที่นั่งให้หลบแดดกันเยอะแยะเลย นะ เราไปชอบดนตรีซะด้วยสิ มวยก็ไปดูมันบางครั้ง วันนี้เสียดายมาดูวงแบบไม่เสียดายแล้ววันนี้ถือว่ามันสบายๆวันสงกรานต์ครับผมไม่ได้ไปไหนครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้ไปก็จะไปถ่ายนักร้องแล้วครับผม วันนี้เราถือว่าเรามามีความสุขกับ สุขสันต์วันสงกรานต์ครับผม30 บาทดูสองทีหมดแล้วน้ำโอ้โห ว้า30 บาทผ่านไปแค่น้ำสองจุดสองทีหมดแล้ว เราไม่ดูมวยครับเรามาดูดนตรี เวทีไม่ได้เวทีไม่รู้ว่าเล่นที่เวทีไหน ถ้าไม่ถามไม่รู้นี่เนี่ย โอ้ อ้าวแล้วเวทีไหนเปิดเสียงเนี่ย มวยก็ไม่ได้ต่อย อ้าวแล้วตอนนี้ไปไหนเนี่ย เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะ คอมเมนต์มาครับผม เวียดนาม อะไรนะเวียดดังมากเลยไอ้พวกนี้นะนิสัยเสียผมอะโดนล้วงกระเป๋าไปแล้ว ว่าตอนผมซื้อเพิ่งมา10,000 บาท ยี่ห้อ ฮีโน่ซื้อมา10,000 บาท ถ่ายคลิปได้เดือนเดียวไม่ถึงเดือนเลย โดนล้วงกระเป๋าที่สนามที่วงเวียนใหญ่งานพระเจ้าตากสิน โอ้ช็อกเลยถ่ายตั๊กแตนไว้ ตอนนั้นรู้สึกโอ้โหข้อมูลไม่เหลือหลอเลย หรือว่าแค่แป๊บเดียวแค่เอากระเป๋าเอาแค่มือถือใส่กระเป๋าแป๊บเดียวที่สะพาย หันมาอีกทีอ้าวหายไปไหนกล้อง อ๋อนี่ก็ทำเป็นผู้แบบ ผู้อะไรนะ เอ๊ะ ทำไมไม่มี เครื่องตีไม่มีเลยอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ทำไมไม่มีดนตรีอ่ะ เดี๋ยวเจอลิขสิทธิ์เพลงอีกแล้วยุ่ง แดงด้วยเลย โอ้ ใส่เวทีเนี้ยครับ เอ๊ะ คอนเสิร์ตเวทีนี้ก็เล่นดนตรีป่ะ เล่นดนตรีวงนี้เล่นดนตรีป่ะไม่มีเครื่องเลยอ่ะ
นี่เดี๋ยวมีตรงนู้นด้วย
ไม่ตัวนี้ใหญ่ไม่แต่ตัวนี้ไม่มีเครื่องดนตรีเหรอ ว้าวไปแล้วไม่เอาแล้ว โอ้ใช้เครื่องแบบแผ่นเสียง ดูแบบนั้น ลิขสิทธิ์แพงเหลือเกิน เขาเป็นดนตรีที่เปิดแผ่นเสียงแบบ อะไรฟึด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 อ่ะ เซ็งเลย กินน้ำได้นิดเดียวหมดแล้ว30 บาท30 บาทนิดเดียว <laughs> ตรงนี้ซื้อขวดน้ำคนละ10 บาทดีกว่า โอ้ อ้าวแล้วตอนนี้มวยก็ไม่ต่อย อ๋อ เดินเมื่อยแล้วอ่ะ อ๋อ อาจจะเป็นพิธีเปิดนะฮะเปิดพิธีเปิดงานก็ได้ เลยต้องหยุดก่อน พอเปิดพิธีเสร็จแล้วก็โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูรถขบวนนะฮะเดี๋ยว ยังมีมาเรื่อยๆนะ แต่ว่า ไปถึงนี่รถติดหนักๆเลยนะตอนนี้รถขบวนนะมานะเดี๋ยวมาดูอุ้ย งดงามงดงามครับผม โอ้ย เดี๋ยวหาที่วางขวดน้ำก่อน โอ้โห เฮ้ยมาแล้วเนี่ยโอ้ย จังหวัดเลยจังหวัดเลย เห็นแล้วผีอะไรนะ ผีตะโขน ผีตะโขนมาแล้วแต่ผีตะโขน อะไรเขาเนี่ย อะไรนะหน้าตาเหมือนคนไทย โอ้เวียดนามก็คนไทยคล้ายๆกันคล้ายๆคนจีนนะ แต่เราว่า ต้องระวังตัวนะ มาแล้วครับผีตะโขน โอ้ผีตะโขนมาแล้วผีตะโขนมาแล้ว ผีตะโขนมาแล้วผีตะโขน อ้าวเซิร์งหน่อยผีตะโขน โอ้โห โอ้โหฉีดน้ำด้วยผีตะโขน โอ้ไม่ธรรมดาผีตะโขน เดี๋ยวไป แป๊บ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 เดี๋ยวจะกินสาวผีตะโขนเดี๋ยว น้ำ โอ้น้ำเปียกน้ำไม่ได้วันนี้ เพราะเดี๋ยวผิวเดี๋ยวผิวละลายครับผม โดนน้ำไม่ได้เลย มาแล้วมาแล้วรถมาแล้ว เดี๋ยวหลบรถก่อน เอารถมาแล้วครับผม ให้รถสาวเลยก่อน โอ้ bye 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 พี่ตาควายแจ่มมากมากเลยครับโอ้ ขอให้รวยขอให้รวยนะครับผมโอ้ยมาแล้วครับผม นี่ครับโอ้โห งดงามครับงดงามมากเลยงดงามมากเลยน่าจะนครเอาสุโขทัยมาแล้วสุโขทัย สุโขทัยชัยโยสุโขทัย มาแล้วสุโขทัยโอ้อลังการงานสร้าง มาแล้วสุโขทัยสุโขทัยครับผมช้างสามเสียนโอ้ my god โอ้ จ้ะ โอ้ โอ้โห สวยงามมากเลยสวยงาม จับจับจับเลยครับจับ โอ้ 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 โอ้โหภูเก็ตครับภูเก็ตภูเก็ต โอ้ ว้าว ภูเก็ตภูเก็ตภูเก็ต โอ้ภูเก็ตภูเก็ตครับผม โอ้ โอ้ โอ้โอ้ว้าวว้าวว้าวภูเก็ต ว้าวว้าวว้าวโอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้โห โอ้ภูเก็ตภูเก็ต อ้าวโอ้โห ปาดปาดจับ โอ้ โอ้ งดงามงดงาม โอ้ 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 โอ้มาจากภูเก็ตครับผม โอ้ โอ้ โอ้โห งดงามมากเลยอ่ะ โอ้ โอ้ โอ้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  โอ้ โอ้โห โอ้ โอ้อ้าวผีตะโขนมาแล้วว้าวผีตะโขนอ้าว โอ้โห โอ้ โอ้โห โอ้ โอ้โหนี่ปลา โอ้ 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 โอ้ยผีตะโขนมาด้วยเฮ้ยว้าว โอ้ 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 จ้า จ้า โอ้โอ้ โอ้ โอ้ มา เออ จ้า จ้าจ้าโอ้ โอ้ ว้า โอ้ จ้าโอ้ โอ้สงสารมาก โอ้ยมาเลยเนี่ย โอ้ โอ้มา โอ้ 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 โอ้เดี๋ยวมาอีกแล้ว ต้องขอแว่มาเนาะโอ้โอ้ โอ้ ผีตะโขนมาพร้อมกับ สาวภูเก็ตนะครับผม โอ้ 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 โอ้มาแล้วโอ้ซอฟต์พาวเวอร์โอ้ยน้ำ เดี๋ยวละลายครับเดี๋ยวละลาย โอ้ โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โหเกมกายเกมเมอร์โอ้ยสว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 ย โอ้ งดงามสวยงามมากเลย โอ้ จับจับจับ โอ้โหนักสู้ทั้งนั้นเลยเนี่ยนักสู้โอ้เกมเปล่า โอ้บ๊ายบายครับผมโอ้ยงดงามมากเลย เกมเราเนี่ยสุดยอดเลย โอ้ นักสู้มากมายเลย งดงามจริงๆเลยเนี่ย โอ้โห อ้าว โอ้ย งดงามจังเลยโอ้โห มันดูดิมาน้ำเต็มเลยอ่ะ โอ้ โหเนี่ยผีตาโขนโอ้ยอลังการ โอ้ โอ้ มันอะไรพิเศษขนาดนี้เนาะ โอ้ อันนี้เรานักสู้ เนี่ยนักสู้เกมโอ้โห ไม่ธรรมดาเนี่ย โอ้ใครจะดูเกมอ่ะ โอ้ โอ้นักสู้โอ้โห สุดยอดเลยสุดยอดเลย สุดยอดเลยจ้าเงียบเงียบเลยแจ่มมา โอ้ย มาแล้วมาแล้วโอ้ซัพเวอร์ไทยเนี่ยเกมครับเกม โอ้โหเนี่ยเกม ของเราเนี่ยเกมไม่ธรรมดานะเกมเราเนี่ย โอ้ โหเหนื่อยแล้วพี่เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว มาตั้งใจเหนื่อยเนาะโหผีตาโขนเนาะ โอ้เอาถ่าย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 ผีตาโขนเหนื่อยทุกคนเลย ให้กำลังใจครับผม ให้กำลังใจกันครับผม ความเหนื่อยไม่ ปรานีใครครับผม โอ้โห เสียงกระปวนอะไรเนี่ย โอ้โห ใครๆก็อยากถ่ายเนาะ โอ้โห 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 เอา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 โอ้โห เอาเลย เตางอยเตางอยไม่ใช่เตางอยนะ โอ้โห โอ้โห ผีตาโขนสงกรานต์ไทยแลนด์ สงกรานต์ไทยแลนด์ครับผมไทยแลนด์เกม โอ้โหงดงามอลังการไทยแลนด์ โอ้โห สวัสดีชาวต่างประเทศด้วยนะครับผม ชาวต่างประเทศมาเข้ามาคอมเมนต์ครับผมอ่านไม่ออกครับ ต้องไปแปลทีหลังครับผม ครับ นะฮะทีนี้เรา นะใครๆก็อยากถ่ายกับผีตาโขนนะครับผม อ๋อมีดาราจีนมาตัวไหนเนาะ เอ๊ะดาราจีนพานิปิงมาไหมเขาว่าดาราจีนมาตอนหลังตอนไหนเนาะมาอย่างนี้
มาตั้งแต่เย็นแล้วมั้งคะ
เขาบอกคันสุดท้ายนี่คันแรกเหรอ
เหมือนกันเนี่ยไอ้ดาราไอ้ป้าป้าปิงปิงอะไรป่ะ
พันปิงปิงครับผม
เห็นรอตั้งแต่เย็นแล้ว
ผมมัวแต่อยู่ดูเวทีผมไม่รู้ว่ามาอยู่ตรงด้านนี้ ผมก็มองแล้วมองอีก
นี่รถแล่นรถแล่นนี่คันสุดท้ายแล้วมั้งคะเนี่ย
น่าจะคำสุดท้ายครับผมครับผม สวยงามมากเลยผมก็รอมองดูอยู่แต่ไม่เห็น
ใช้ได้ใช่ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะ
แต่รถสวยมากเลยนะ
สวยสวยมันต้องแต่งให้เต็มที่อย่างเงี้ย
แต่ว่าเสียดาย ไม่แต่เสียดายว่าเราไม่ได้ดูตั้งแต่ตอนแรกแต่ก็เดินถ่ายอยู่รถเขาเดินรถขบวนเหรอ
แต่พรุ่งนี้มีอีกวันหนึ่ง พรุ่งนี้มีอีกวันหนึ่ง
รถเขาจะแล่นเหมือนเดิมเหรออ๋อ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมพรุ่งนี้ เริ่มตั้งแต่เช้าเลยอ่ะ
เช้าเหรอกี่โมงครับ
9 โมงเช้าเนี่ย
โอ้โห9 โมงเช้า
แล้วก็ตอนแล้วก็มันจะมันมีมัน ต้องไปดูในรายละเอียดเมื่อกี้ดูจากทีวีมาก็เลยมาเนี่ย
อ๋อเขาบอกอีกรอบเหรอ
มันต้องมี2 วันค่ะพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
เพราะว่า
เพราะว่าแหมลงทุนอย่างนี้วันเดียวไม่คุ้มหรอกพี่
ผมชอบ ผม เพราะว่าคนทีมขอนแก่นเขาเต้นหมอลำอยู่บนรถน่ะ
ใช่ใช่มันควรจะต้อง 2 วันแต่โดรนพวกนี้2
งดงามมากเลย
ทุ่มวันนี้3 ทุ่มโดรน
ยังไม่ถึง3 ทุ่มยัง
เดี๋ยว3 ทุ่มค่ะ3 ทุ่มแต่พรุ่งนี้ 2 ทุ่ม
เขาจะวิ่งบนท้องฟ้า ไกลไหมมันน่าโดมมันขึ้นมองเห็นนะ
ไม่โดรนขึ้นตรงนี้ค่ะเดี๋ยวขึ้นตรงนี้เลย
เดี๋ยวเราก็เห็นเลยนะ
อ่าฮะ
อ๋อดีดีดีเดี๋ยวเราจะดูโดมอีกหน่อย
ใช่ใช่
เอาเลยครับผมมาเลยครับแหมตอนนี้ได้เรามาดูโดมกันนะเขาเรียกโดรนนะไม่ใช่โดรนนะครับ มันไม่ใช่ โดรนนะไม่โดรนนะโดรน โอ้โหเนี่ยสาวเลยเนี่ย โอ้งดงามตามท้องเรื่องเลยเนี่ย โอ้โห จังหวัดอะไรเนาะเนี่ย เป็นไงครับมาจากจังหวัดไหนครับเนี่ย
เลย
โอ้โหสาวเลย ที่มีแต่ผีตะโขนเนาะ เหนื่อยไหมเนี่ยมาเนี่ยเหนื่อยไหม
ค่ะ
ผีเต้าเนี่ยเหรอเมื่อกี้เห็นผีตะโขนนะ มาด้วยกันสองคันใช่ไหม
มาด้วยกัน
ผีตะโขนจังหวัดเลยเดียวกันไม่ใช่เหรอจังหวัดเลย เหนื่อยไหม
มันมีสามผีค่ะ
สามผีเหรอ
สามผีค่ะจังหวัดเลยสาม
โอ้โห มีสามผีผีอะไรฮะ เมื่อกี้ผมถ่ายมาผมไม่รู้ว่าผีไหนอ๋อมีสามแบบใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อมีสามแบบมีสามแบบ
ผีน้ำผีตะโขนผีพวกเต้า
อ๋อนี่เหรอ
ค่ะเดี๋ยว
ผีน้ำเต้า
ค่ะ
อ๋อผีน้ำเต้าแล้วผีอะไรฮะที่มาเนี่ยไทยนะผีไหม
ค่ะ
มีผีตัวเดียวที่มา
ค่ะ
มาเป็นไงเหนื่อยไหมมาที่เนี่ยเหนื่อยไหมฮะ แดดร้อนมากเลยเนาะ โอ้โหผมก็รอว่าเอ๊ะเมื่อไหร่ขบวนเข้ามาทีว่าจะเดินไม่ไหวแล้วมันไกล ก็เลยมาดูอ้าวสุดท้ายมาที่นี่หมดแล้วเมื่อกี้ผมมาเห็นเมื่อกี้เอง ก็เลยว่าจะถ่ายขบวนว่าพรุ่งนี้วันใช่ไหมเขาบอกอีกวันใช่ไหม พรุ่งนี้วันนะนะเพราะวันเดียวมันไม่ได้โชว์เลยนะ เพราะว่าแต่สนุกมากเลยนะแต่มันดูแล้วสนุกแต่ว่า เราก็เหนื่อยนะดูดิกลับมาแต่ละคนเนี่ยอันนี้อะไรผีน้ำเต้า
เก้า
โอ้มีน้ำเต้าเลยโอ้น้ำเต้านี่ด้วยนะโอ้ น้ำเต้าต้องเก็บไว้เยอะๆอะไรเนี่ยนะ แบบสามเมืองเลยแบบผมนึกเนี่ยคืออะไรฮะที่มาขายหวยอ่ะ นะฮะสาวเมืองเลยก็ขายที่เลยอย่างเดียวมาขายหวย ไม่ได้ขายทุกคนทุกคนนะไม่ได้ขายทุกคนนะโอ้เนี่ยเห็นไหมเรามาเจอสาวเลยสาวเมืองเลยละนะ โอ้สายเหนื่อยมากเลย มาคันที่อะไรคันเกือบบ๊วยเหรอ มาเกือบบ๊วยเหรอ เกือบบ๊วยเนาะมาเกือบบ๊วยเลยเนี่ย งดงามมากเลยเมื่อกี้เราก็ดูแล้ว ตอนนี้ก็ จากเมื่อกี้จากเพชรภูเก็ตเดี๋ยวเราไปดูหน่อยนะขอบคุณมากนะครับผมตอนนี้ไข่ทอดอยู่นะตอนนี้ทอดอยู่นะครับผมขอบคุณครับ เรามาดูด้วยหน่อยเรามาดูด้วย รู้สึกจะมี อะไรที่น่าสนใจน่าดูนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน รู้สึกเข้าตากรรมการอยู่เนี่ย
โชว์พิเศษโชว์พิเศษ
มีโชว์พิเศษ
สาววายกระชับเข้ามา
มาโชว์พิเศษโชว์พิเศษ
ก่อนนะ เว้น area ให้นักแสดงได้อยู่หน่อยเว้น area หน่อย
เราจะดูโชว์พิเศษนะครับผม
สีแดงครับสีแดงจอดครับผม